เชิญครับเชิญเถิดนาไปเลือกตั้งผู้ว่ากันนะครับขอเชิญท้องถิ่นไทยจะได้เจริญอย่านอนหลับทับสิทธิ์กันเพลินถึงเวลาอย่าเมินเชิญไปลงคะแนน ผมนายวิปลาสนามสกุลวิปริตทำอะไรไม่เคยผิดมีแต่คนโมทนาผมลงสมัครผู้ว่าได้เบอร์ร้อยแปดพันเก้าเบอร์นี้เป็นเบอร์นำโชคช่วยให้จำง่ายเป็นเบอร์ยิ่งใหญ่ตามกำลังวันจึงมีความสำคัญและกระดูกคนละชั้นกับเบอร์กระมอดผมนายวิปลาสองอาจมีทีท่าเซ่อซ่าเป็นบางครั้งคดโกงบ้างบางเวลาบ้าเป็นบางโอกาสฉลาดเป็นบางวันการพนันเป็นทุกชนิดทุจริตเป็นอย่างอย่างเจ้าชู้บ้างเป็นครั้งคราวผมนายวิปลาสจบบริหารศาสตร์จากทะเลจีนใต้จบกำลังภายในจากเส้าหลินจบการกินจากใต้ถ้ำจบวิศวกรรมจากตักกศิลาวิชาเทพวิชามารผ่านมาจนขึ้นชื่อดูโง่เฮงเลงลายมือนั่งเพ่งมาจนตาลายทั้งกฎเมียกฎหมายไปจนถึงกฎขี่คงกระพันจาตรีมนต์ดำทำเสน่ห์ทั้งเดรัจฉานวิชา
โอ้โห คือหูหลายแท้
นี่คือนักการเมืองไทย
เอาเป็นผู้ว่ามีความรู้แค่ขนจักรแร้มันจะใช้ได้ยังไงมันต้องรู้ยาวเหมือนสายไฟยันฮี
เออฟังเพลงนี้เป็นอย่างนี้เลย เร้าใจตอนนี้จะจะพูดถึงสถานการณ์การเมืองใช่ไหมพระอาจารย์
อย่างนั้นเหรอ
ครับ
อย่างนั้นสิ
ครับนะ
สมัยก่อนเป็นไงสมัยนี้ก็อย่างนั้น หนักกว่าเดิมด้วย
อืม
เดี๋ยวนี้เริ่มมี นักการเมืองเอาศาสนามาเกี่ยวข้องแล้ว
ถ้าบุญและวาสนาผมได้เป็นผู้ว่าจะทำงานทดแท
อืมอืมกิน นักการเมืองทั้งพุทธเนี่ยมันมีทั้ง มีทั้งแอบแฝงมีทั้งปลอมมีทั้ง
น ทั้งน้ำไฟจะไม่ขาดแคล
ปกปิดหมกเม็ดซ่อนเร้น
น
ครับ
จะวางกฎ
อืม
เดี๋ยวให้ฟังเพลงเลือกตั้งเพลินๆก่อนนะ
ระเบียบแบบแผนทั่วดินถิ่นแดนแสนจะงามวิไล
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวค่อยมาค่อยเข้าเนื้อหาสาระกัน
เราจะทำให้บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์สะอาดไม่ขาดแคลนอากาศก็แสนจะบริสุทธิ์
ท่านที่ชมอยู่ทางบ้านก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปแล้วกันนะ
จะทำได้ยังไงเอาเครื่องฟอกอากาศมาครอบเมืองไว้เหรอ
ช่วยกัน เราชาวพุทธ
ง่ายมากคือในหนึ่งเดือนเราจะบังคับให้ทุกคนหยุดหมดหนึ่งวัน
หนึ่งเดือนหยุดหมดหนึ่งวันมันหมายความว่ายังไง
หมายความว่าให้ทุกคนหยุดหมดทุกอย่างหยุดการใช้รถทุกชนิดทั้งส่วนตัวและส่วนรวมรถเมล์หยุดไปรถไฟหยุดเดินเครื่องบินหยุดเหินเรือเมล์หยุดวิ่งมอเตอร์ไซค์หยุดซิ่งจอดนิ่งอย่างเดียวประปาไฟฟ้าร้านค้าร้านขายร้านใหญ่ร้านย่อยหมูเห็ดเป็ดไก่วัวควายหยุดฆ่าทั้งปูทั้งปลาผักยาอาหารข้าวสารข้าวสุกการดูดการดื่มการขบการเคี้ยวการเที่ยวการกินละครงดจัดโทรทัศน์หยุดยั้งโรงหนังหยุดฉายหยุดเจ็บหยุดไข้หยุดใช้หยุดจ่ายหยุดไปหยุดมาในไม่ช้าก็จะสบาย
โอ้ยหยุดเจ็บหยุดไข้หยุดจ่ายหยุดกินคนจะไม่หิวตายก่อนเหรอ
ไม่เป็นไรใครตายก่อนเรายินดีเผาฟรีให้ก่อนทำได้อย่างนี้นะบ้านเมืองก็จะอุดมสมบูรณ์สะอาดไม่ขาดแคลนอากาศก็แสนจะสดชื่นเหมือนยืนบนปุยเมฆ
เอาอย่างนั้นเหรอ
อย่างนั้นสิ
แม่เข้าสถานการณ์ปัจจุบัน ค่าน้ำก็แพง ค่าไฟก็แพง
เพราะอะไรมาถึงแพง
จะแก้ไขเรื่องการจราจร
เพราะการเมืองมัน
เพราะการเมืองผิด
ให้ท่านดูเสียก่อนก่อนจะเลือก
ผู้นำผิด
อืม
ผมไป
นโยบายผิด ประชาชนรับผล
รับรองจะคล่องสบาย
คือมลพิษ
อืม
ถนนโล่งปลอดโปร่งทุกสายสุดยอดปลอดภัยห ในการจราจร
การแก้ไขการจราจรเราจะทำกันยังไง
การจราจรที่ปวดหัวอยู่ทุกวันนี้ทุกเมืองทุกจังหวัดเพราะเราดันหัดขับรถไปตามเขา
ตามใคร
ตามอังกฤษอเมริกานะสิอังกฤษขับซ้ายอเมริกาย้ายมาขับทางขวา
และถ้าเราไม่ขับตามเขาแล้วเราจะขับแบบไหน
ก็ขับกลางถนนไปเลย
รถมันไม่ชนกันป่นปี้หรือไง
นั่นแหละเป็นการดี
ดีไปได้ยังไง
อ๋อเมื่อรถชนกันมากๆเข้าพวกมีรถชอบซื้อรถซิ่งรถออกรถขับรถก็จะเกิดการเบื่อหน่ายในการใช้รถใช้ถนนไม่อยากซื้อรถไม่อยากออกรถไม่อยากขับรถเมื่อเป็นเช่นนี้ถนนทุกสายก็จะว่างลงโปร่งเตียนเลี่ยนโล่งโอโถงโปร่งใสปลอดภัยไร้มลพิษทำให้ใจและจิตฮาเฮเหมือนอยู่ชายทะเลยามตะวันร้อนร้อน
เอาอย่างนั้นนะเหรอ
ก็อย่างนั้นสิ
เอางั้นเลยเนาะการเมืองยุคใหม่
นักการเมืองนี่สามารถเอาไปใช้ได้นะแนวคิดอย่างนี้นี่ ถ้าไม่สิ้นคิดจริงๆทำไม่ได้นะ
เชิญขอเชิญเถิดนาเลือกผมเป็นผู้ว่าดังคำผมวิงวอน
สถานการณ์ตอนนี้กำลังเล่าร้อนเกี่ยวกับการหาเสียง
ชาวประชาจงได้อาท
แต่ในมุมมองของพระเนี่ยไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาแต่จะพูดในหลักของความเป็นจริงล้วน
ร จังหวัดเรา เจริญแน่นอนไม่มีวันสั่นคลอนเรื่องขาดแคลนเงินทอง
ๆพระมีหน้าที่ชี้ถูกชี้ผิดชี้ทางออกบอกทางถูกให้กับญาติโยม
ท่านผู้ว่าครับ
เฮ้ยยังไม่ทันได้เป็นเลย
ถามว่าเราเป็นพระมาพูดเรื่องการเมืองเนี่ยมัน
สมมุติว่าท่านได้เป็นผู้ว่าในทันทีที่เข้ารับตำแหน่งท่านจะทำอะไรเป็นงานแรกให้กับประชาชนในจังหวัดของท่านครับ
ไอ้พวกที่มันไม่เข้าใจมัน มันก็จะว่าเราเป็นพระ
อืมในทันทีที่ผมเข้ารับตำแหน่งวันแรกและงานแรกที่ผมจะทำก็คือ
นอกรีดนอกรอยไปงั้นอาจารย์ว่ายังไงมีความคิดเห็นยังไง
การเมืองเป็นเรื่องของตนและ
เปิดบ่อนการพนันทุกชนิด
ใช่
การเมืองเป็นเรื่องของ
ทั้งจังหวัดของผมอ้าวจะดีเลยดีที่สุดถ้าจังหวัดเราเปิดบ่อนการพนันทุกมุมเมืองคนต่างจังหวัดต่างประเทศทั่วทุกมุมโลกก็จะหลั่งไหลมาเล่นการพนันแน่นขนาด
พระสงฆ์ที่ต้องรู้เพราะพระสงฆ์เป็นผู้นำจิตวิญญาณ และพระสงฆ์มีหน้าที่ที่จะ ชี้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
เราก็จะเก็บตงได้มากมายมหาศาลประชาชนจะเพลิดเพลินเพราะเงินสะพัดรัฐก็จะมีเงินกองคลังเพิ่มขึ้นพรวดพราดจังหวัด
ไอ้หัวโล้นๆไอ้สองเหลืองๆนี่มาพูดนี่ มันพระจากที่ไหนพระอะไรมันใช่พระหรือเปล่าเลยจะมาพูดอย่างนี้นะ
พระพุทธเจ้านี่เป็นนักการเมืองชั้นเอกชั้นยอดนะ
อื่นประเทศอื่นไม่มีใครสู้ได้ดีไหมล่ะ
ตัว
เพราะท่าน
เอาอย่างนั้น
ยัง
วางหลักธรรมาธิปไตยเอาไว้
เหรอก็อย่างนั้นสิอย่าลืมเลือกนะ
ไม่ลืมแน่
เลือกผมนะ
ก็สรุปแล้วว่า
เลือกเบอร์อื่น
อ้าว
เออ
อ้าวแล้วกลุ่มทางโน้นล่ะอย่าลืมเลือกนะ
พระเรา อย่างอาตมาถามว่า
ไม่ลืมแน่นอน
เลือกผมนะ
ไอ้
เลือกไปอยู่จังหวัดอื่นจะได้ไม่คืนคมหัวใจ
ไอ้พระตัวเนี้ยไอ้พระไอ้พระทิพยพรหมเนี่ย ถามว่าคนเกลียดมีไหมมีเยอะ
ดีมากดีมากทุกคนเลือกไปอยู่จังหวัดอื่นผมจะได้เป็นเจ้าของจังหวัดแต่เพียงผู้เดียวชโยช
คนรักก็เยอะ ธรรมดา นะไม่ได้ยึดติดหรอก
ปกติ
โยชโยอย่าโมออกศึก
ไม่ได้สน
โลกธรรมแปดนะ
โลกธรรมแปด
เบอร์นี่คือที่ได้เนา
มันเป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้
เกลียดก็เรื่องของเขา
ะ
ชอบก็เรื่องของเขา
อืม
เราก็ทำหน้าที่ของเราไป หน้าที่ของพระ
อ่าเนี่ย
อืม
เพลิงพรมแดนเขาก็ร้องเพลงไว้เนี่ย
สรุปแล้วเราเลิกการ
นะ
เอ่อเลิกกลัวการถูกเกลียด กำหนดคนที่เราควรตัดออกจากชีวิตก็ทำกันไป อืม เลือกงานให้เหมาะกับตัวเอง อืมเลิกคิดว่าใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวไม่ได้ อืมเลิกเสียสละมากเกินไปเอาแค่พอประมาณพอสมควร เลิกเอาใจทุกคน ปฏิเสธคนให้เป็น เลิกเก็บความรู้จักคำพูดออกไปบ้าง ไม่จำเป็นต้องทำตามใจผู้อื่น เสียทุกเรื่อง พิจารณาตรึกตรองเอาเหตุและผลมาคุยกัน คิดให้ต่างจากคนอื่นบ้างเป็นบางกรณี ไม่จำเป็นต้องบังคับให้คนอื่นคิด เหมือนเราเชื่อตามเรา อย่าด้อยค่าตนเอง เลิกเปรียบเทียบเรากับคนอื่น อย่ายอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำ ตาพุทธฟังให้ดีตระหนึกแต่ตระหนักไว้ให้ดีอย่ายอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำ และแก้วอ่าแล้วก็ไม่ต้องพยายามทำให้คนอื่นต้องมายอมรับเรา เลิกยื้อเยื่องความสัมพันธ์ ที่เป็นไปไม่ได้ สรุป คนเกลียดอาตมาก็เยอะคนรักอาตมาก็เยอะกว่าอีกตอนนี้ เพราะคนพุทธ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่เกลียดอาตมาก็คือผู้ที่เสียผลประโยชน์ ก็คือไอ้พวก ที่มาจากทะเลทรายเรียกว่าจิงจอกทะเลทรายนั่นเองวันนี้พระอาจารย์ครับขอกัดมันในฐานะที่เป็นอาวุโส
ครับ ครับ
เกือบสามสิบพรรษาผมแค่สิบแปดพรรษาก็ต้องแต่อายุผมเยอะกว่าแต่พรรษาผมน้อยกว่านี่เป็นวินัยของสงฆ์ผมเคารพพระธรรมวินัยครับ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 
ครับ ดีครับสาธุครับ ผู้เคารพธรรมย่อมเป็นผู้เจริญ ผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ตอนนี้เราเปิดเพลงเข้ารายการเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ตอนนี้การเมืองเนี่ย มีคนถามว่าการเมืองมันเกี่ยวอะไรกับพระสงฆ์ อันนี้คือสังคมก็ถาม เพราะฉะนั้นพระก็จะถามกลับเหมือนกัน ที่โยมถามว่า พระสงฆ์มาเกี่ยวอะไรการเมือง พระสงฆ์ก็ขอถามกลับ แล้วการเมืองมายุ่งอะไรกับพระศาสนาของสงฆ์ พระสงฆ์มีระบบพระธรรมวินัย ซึ่งพระพุทธเจ้าคือพระศาสดาเนี่ย ตรัสไว้ดีแล้ว วางไว้ถูกต้องแล้ว คือหลักธรรมาธิปไตย นะหรือหลักพระธรรมวินัยของพระสงฆ์ พระสงฆ์เนี่ยมีพระธรรมเนี่ย เป็นแผนที่ นะเป็นเข็มทิศ เป็นเครื่องดำเนินชีวิต
ครับ
ตามหลักพระธรรมวินัยที่ไม่เบียดเบียนใคร
อืม
ไม่เบียดเบียนตน
ครับ
และสะอาด
อืม
แล้วก็สันติ ของจริงด้วย ไม่ใช่สันติแบบปาหีหรือว่าสันติแบบแหกตา เหมือนที่ใครเขาชอบพูดว่า เป็นศาสนาแห่งสันติ แต่กลับมีการฆ่ากันไม่เว้นแต่ละวัน
ครับ
ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะทำที่แดนใต้หรือเฉพาะประเทศไทย และเป็นอย่างนี้มานาน สองพัน กว่าปี
ครับ
ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าหลังปรินิพพานไปแล้วประมาณห้าร้อยปี ก็นาลันทาหรือมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดของไทย
อืม ครับ
หรือของโลกก็ได้ ในสมัยนั้น ก็ถูกมุสลิมเติร์ก
อืม อืม
ตรงนั้นเขามีการขยายล่าอาณานิคม
ครับพระอาจารย์ ครับ
เมื่อเข้าไปสู่ประเทศอินเดียแล้วในสมัยนั้น
ครับ
ก็ต้องฆ่าบุคคลที่เห็นต่าง
อืม
ที่ไม่เห็นด้วย
อืม
นะ ตามตำนานก็ว่า มุสลิมเติร์กนี่บุกเข้าไป แล้วก็มือถือดาบ
อืม
แล้วก็เห็นพระสงฆ์นี่นุ่งผ้าสีเหลือง นั่งกันอยู่ทุกองค์ไม่มีใครถืออาวุธ พระสงฆ์นี่เป็นเป็นผู้ที่ลอยบาปแล้ว
อืม
เขาจึงเรียกว่าบวชคือปวัชชะเว้นชั่ว
อืม
เพราะนั้นพระนักบวชเนี่ยต้องเว้นชั่วคือไม่ถืออาวุธ
อืม
แต่มีนักบวชบางลัทธิศาสนาเอ้าเป็นนักบวชแต่ว่าฆ่าคนได้โดยที่ไม่บาปไม่ผิดเพราะว่าพระเจ้าเป็นคนรับผิดชอบแทน
มีด้วยเหรอครับใช่ไหม
มีครับ
มีแล้วเนาะ
มีมีก็ศาสนาที่กำลังเป็นข่าวคึกโครมนี่แหละ ในคำสอนต่างๆนี่ก็ไปดูได้ครับนะมีอยู่ทั่วไปเพราะนั้นระบุศาสนาอะไรก็ได้ไม่ได้เป็นเฉพาะที่ประเทศไทยที่เดียวเป็นไปทั่วโลก และทุกวันนี้สังคมโลกเขารู้จักแล้วคืออ่าอันไหนคือศาสนาอันไหนคือลัทธิอันไหนคือ อ่าเดรัจฉี ศาสนาเนี่ยมันต้องประกอบด้วยหนึ่งคือ พระศาสดาคือผู้ตั้งศาสนา
ครับ ครับผม
สองคือพระธรรมที่พระเจ้าตรัสรู้แล้ว
ครับ
สามคือสาวก
ครับ
นะถ้าเอาแค่สามอย่างนี้ก็เป็นศาสนาได้แล้วแต่มันต้องมีองค์ประกอบก็คือ
อืม ครับผม
เช่นศาสนพิธี นะหรือว่า
อืมอืมองค์ประกอบ
อ่าแค่องค์ประกอบต้องมีองค์ประกอบครับ
ก็ครับ
เนี่ยสิ่งเหล่านี้ประมาณสี่อย่างเนี้ย
องค์ประกอบของศาสนาก็มีนักพจน์นักบวชในพุทธศาสนา
ครับ เนี่ยถึงจะเข้าบริบทของคำว่าศาสนาและมันมีอีกหนึ่งเรื่อง
อ่ามีนักพจน์นักบวช ครับ
ที่สำคัญที่มันจะกำชับคำว่าศาสนาให้ชัดเจนขึ้นว่าอะไรคือศาสนาที่แท้จริง
อืม
ศาสนาคือจะต้อง ในภาษาไทยหรือว่าในสังคมไทยจะรู้ดีว่า เว้นจากชั่วพระเจ้าให้เว้นชั่วใช่ไหม
อ่าเว้นชั่วกลัวบาป
สามอย่างที่พระเจ้าสอน แล้วทุกองค์พระเจ้าตรัสรู้บนโลกใบนี้แล้วสอนเหมือนกันหมดครับ
สอนให้มี
ละชั่ว
กลัวบาป
ทำดีทำใจผ่องใส
อืม
สัพพปาปัสสะอกรณัง
ครับ
กุศลสูปสัมปทา
ครับผม
สจิตตะปริโยทปนังเอตังพุทธานาศาสนัง
อืม
ละชั่วทำดีทำใจผ่องใส
อืม
หมายถึงว่าลอยบาปคือมือไม่เปื้อนเลือดก็คือย่อลงมาคือศีลห้า
ครับ ครับ
ศีลห้าก็คือไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่ขี้ปดไม่หมดสติฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดกรรมโกหกกินเหล้า เนี่ยคือหลักบริบทของคำว่าศีล หรือแปลว่าเว้นชั่ว
นี่คือ
แต่บางลัทธิศาสนาศีลห้าไม่เหลือแต่ข้อหนึ่งเลย
อืม
ฆ่าสัตว์ก็ไม่บาปเพราะว่าพระเจ้าสั่ง
แล้วบอกว่าเป็น แล้วจะบอกว่าเป็นศาสนาได้ไง
ใช่และนี่คือปัญหา
มันเป็นลัทธิมันเป็นลัทธิแห่งการทำสงครามมากกว่านะวิเคราะห์
ลัทธินี่ผมว่ามันยังสูงเกินไป
สูงขึ้นไปนะ
เพราะลัทธิเขายังมีบริบทของคำว่าอุดมการณ์
อืม อุดมการณ์เหมือนลัทธิคอมใช่
ไม่เบียดเบียนไม่ไม่ไม่เบียดเบียนใครไม่ไม่ไปทำร้ายใครแต่ปกป้องตัวเอง
อืมแล้วใช้ใช้คำพูดอะไรที่ใช้คำพูดอะไรที่เหมาะสมนะครับ
ก็คือถ้ามันมีการโหดร้ายมือไวใจเร็วขี้ปดหมดสติอย่างนี้เขาเรียกว่า
บูชายัญหรือเปล่า คล้ายกันนะจะเชือด
จะเรียกว่าเดรัจฉีก็ยังไม่ถูกทีเดียว
จะเชือดแพะเชือดวัวเชือดควายก็ต้องกล่าวคำถึง
นะ ก็ต้องเอ่ยชื่อพระเจ้าของเขา
กล่าวของพระเจ้าก่อนเชือดแล้วได้บุญอีกต่างหาก
สัตว์ที่ถูกเชือดก็จะได้ถูกชำระล้างแล้วก็ไปสวรรค์ไปเกิดใหม่
อืม ครับ
คนที่เชือดก็ไม่บาปเพราะถือเป็นการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ
อืม อืม
สรุปแล้วคือเป็น อ่าเป็นเป็นคำสอนที่แปลกประหลาดนะ
แต่จริงๆ
เพราะว่าเขามีความรักไง
จริง อันนี้ตัวละครในศาสนาพุทธเราก็มีอยู่แต่อหิงสกะซึ่งเป็นอะไรนะคือที่หลงผิดอ่ะ คือระวังว่าฆ่าคนผู้ปลดทุกข์
อ๋อ
ครั้งสุดท้ายองคุลิมานองคุลิมานนะครับนั่นก็มีมาอยู่พระเจ้าไปโปรดแล้วกลับมาเป็นนักบวช
องค์องค์ องคุลิมาลนี่คือฆ่าคนก็ไม่ได้หวังว่าจะฆ่าเพื่อจะบูชายัญอะไรหรอกนะ
คือ คือเจตนาเขาบริสุทธิ์ จิตเขาบริสุทธิ์
เขาฆ่าเพราะว่าถูกอาจารย์หลอก
อาจารย์หลอกถูกหลอก
อาจารย์หลอกว่า
อืม
ต้องบูชาครูก่อนด้วยการฆ่าคนแล้วเอานิ้วพันนิ้วเนี่ยมาบูชาครูถึงจะจบวิชาเบสนุมนต์
อ่า
แต่จริงๆแล้ววิชาเนี่ยมันไม่มีครับ นะ
อืม
มันไม่มีมันเป็นการแหกตาหลอกขึ้นมา สำหรับอาจารย์ที่ฉลาดแต่ว่าชั่ว สอนให้ศิษย์ไปทำชั่วเพราะต้องการจะทำลายศิษย์แต่เข้าใจว่า
อืม
ศิษย์เนี่ยเข้าใจว่าหวังดี
อืม
ก็เลยไปฆ่าคนเอานี้มาบูชาครู
คือ ก็สรุปก็คือความไม่รู้
ความไม่รู้
นะเจตนาดีแต่อันนี้มันรู้ว่าทำอ่ะมันหนักยิ่งกว่าองคุลิมาลอีก
ใช่ อ่า ถูก
พุทธเจ้าท่านเล็งเห็นด้วยปัญญาญาณของท่าน
ครับ
อ่าเล็งเห็นด้วยญาณของท่านอ่ะนะ ท่านก็ถึงไปโปรดท่านหลุดพ้นได้
และ ใช่คือคนที่มีปัญญาเนี่ยคือต้องฟังครับ ถ้าเปิดใจแล้วฟังแล้วก็เป็นอันว่าจะได้ปัญญาไม่มากก็น้อย
อืม ครับ อืม
แต่มีศาสนาหรือลัทธิหนึ่งเนี่ยเขาไม่ฟังของใครเลย เขาเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาเนี่ยมีหน้าที่เดียวคือเชื่อผู้นำ ทำตามที่ผู้นำบอกขัดขืนคำสั่งคือตายไม่ทำก็คืออยู่หาที่อยู่ไม่ได้
ครับ
อันนี้มันเป็นการจำกัดแต่เขาบอกว่าเขาไม่บังคับใครนับถือศาสนา แล้วก็ใครจะออกจากศาสนาเขาก็ไม่ได้บังคับหรือเข้าก็ไม่ได้บังคับออกไม่บังคับแต่เขามีเขามีกฎอยู่
อืม มี ออกตาย
คือถ้าถ้าไม่ใช่คนศาสนาเดียวกับเขาเนี่ย
<laughs> อืม
เป็นพวกศาสนาเขาเรียกว่าพวกภาคีตั้งภาคีก็คือโทษคือตาย
ตั้งพระเกณฑ์ อืม
สองเข้าแล้วออกก็คือละทิ้งศาสนาก็คือตาย
อืมสถานเดียว
แล้วจะมีทางเลือกทางไหนเมื่อมีทางเลือกแค่สองทางหนึ่งคือถ้าไม่เข้าก็คือคนนอกศาสนา
อืม
ก็คือไซดอนหรือเป็นพวกกาเฟสที่ทุกวันเนี่ยสายแดนใต้เขาเรียกคนไทยเราว่ากาเฟส
กาเฟส
กาเฟสคือคนที่ไม่ใช่ศาสนาเดียวกับเขา นะ
ผู้ที่คิดต่างเห็นต่างจากเขานั่นแหละเรียกว่ากาเฟสกาเฟส
ใช่นี่คือกาเฟสเพราะนั้นกาเฟสก็คือผู้ที่ตั้งตัวเป็นภาคีกับพระเจ้าของเขา
อืม ครับ
นั่นหมายความว่าเป็นศัตรูเมื่อเป็นศัตรูปั๊บคำสอนเขา เมื่อใครตั้งตัวเป็นศัตรูกับคำสอนหรือพระเจ้าของเขาคือฆ่าได้
อืม
อ่าฆ่าได้เขาก็ไม่บาปไงแต่คนฆ่าถูกฆ่านี่ตายแต่คนฆ่าได้บุญอันนี้ถือเป็นคำสอนที่วิปริต
อืม
เพราะในคำว่าศาสนามันไม่มีการฆ่าเบียดเบียนถ้ามีการฆ่าเบียดเบียนกันนี้ไม่ใช่ศาสนาศาสนาคือต้องไม่มีการฆ่า
ครับ
นี่คือคำว่าศาสนา เพราะศาสนามันทำให้คนเนี่ย
อืม ก็มันต้องมีศีลนะแต่ศีลข้อหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
เว้นชั่ว ครับ
อืมปาณาติบาตที่การฆ่าเป็นบาป
เพราะฉะนั้นคือปัญญาชนทั้งหลายก็พิจารณาเอานะว่า อันไหนคือศาสนา
อืม
อันไหนคือไม่ใช่ศาสนา
อืม
ประเทศไทยมีรับรองไว้ห้าศาสนา ศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนา อ่าซิก
ซิก
ใช่ไหมแล้วก็ศาสนาอะไรอีกอันหนึ่ง
ใช่ อินดูอ่ะ
ฮินดูใช่ไหมเอออาจจะผิดพลาดเพราะไม่ค่อยได้คุยบ่อยก็ในห้าศาสนาเนี่ย
อินดูอินดู กัน
รัฐรัฐบาลไทยรับรองว่าเป็นศาสนา แต่ในห้าอันห้าศาสนาเนี่ยมันมีอยู่อันหนึ่งที่แหลมมาก็คือศาสนาอิสลาม
ก็มันไม่ใช่ศาสนาแต่มันยกเมฆมาเป็น
เขาบอกว่าเป็นศาสนา
มันยกเมฆมาเป็นศาสนามันไม่เข้าข่ายคำว่าเป็นศาสนาศาสนาก็ต้อง
ใช่ คือบริบทของเขามันมันหลุดจากคำว่าศาสนาไป
อืม นักพจน์นักบวชก็ไม่มีองค์ประกอบของศาสนาก็ไม่มี
เหมือนกับคำที่อิสลามบอกว่าใครไม่ทำตามคำสอนพระเจ้าอัลลอฮ์เขาคือตกศาสนาเช่นเดียวกันครับ
อืม อืม
คำว่าศาสนาทั้งห้าเนี่ย ศาสนาสี่ศาสนาเป็นศาสนาครับเพราะไม่มีการฆ่าหรือเว้นจากการเบียดเบียนนี่คือศาสนาแต่ ของอิสลามนี่ฆ่าเป็นบุญครับ ไม่บาปด้วยไปดูได้ศึกษาได้ทุกวันนี้เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วไม่มีอะไรปกปิด
อันกูละอ่านก็ไม่ต้องไปหาซื้อแล้วทีนี้ลงไปให้แล้วทาง
อ่า เดี๋ยวนี้เปิดดูในเว็บไซต์ก็ได้ว่ามันจริงไหมแล้วอย่าเถียงนะว่ายกมาไม่หมดต้องอ่านทั้งหมด
ใช่ อืม
มันไม่จำเป็นหรอกครับ เพราะอะไร ก็คำสอนของพระเจ้ามันศักดิ์สิทธิ์ดีมันดีจริงอ่ะ มันก็ต้องดีทุกเรื่องเลยแหละดีทุกเล่มดีทุกข้อความ
ใช่ อืม
แต่ทำไมถึงต้องมานั่งแยกว่าอันนี้ อ่า ถูก อันนี้พระเจ้าสอนพระเจ้าสอนถูกอันนี้พระเจ้าสอนอีกแบบหนึ่งหมายถึงว่าคำสอนเดียวกันแต่บอกว่าอันนี้ ฆ่าคน ศาสนาไม่บาป ฆ่าคนศาสนากันก็ไม่บาปถ้าเขาละทิ้งศาสนา
อืม
ก็สรุปแล้วคือฆ่าศาสนาเป็นคนฆ่า ทุกวันที่มันเป็นสงครามทั่วโลกเพราะการฆ่านี่แหละนี่เพราะคำสอนที่มันวิปริต
ผม ผมได้อ่าน ทั้งเล่มแดงและเล่มสีน้ำเงินจบแล้วครับอาจารย์ผลปรากฏว่า
ครับ
เนื้อหาใจความว่าคล้ายคลึงกันหมดทุกเล่มแต่เพียงแต่สับหน้าแค่นั้นเองอ่านแล้วสับสนมากครับเข้าใจยากครับ
ครับ
มีทั้งดีมีทั้งค่าปนเปจะเอายังไงมันเหมือนกับว่าโอ้โห ขนาดเราก็มีความรู้นะครับมีความรู้การศึกษาแล้วก็มี
ก็
อ่านหนังสือออกครับ
อันนี้ก็ให้ประชาชนไปหาดูเอานะ
อืม ก็เลย มันสับสนจริงๆครับ
มีมีเนื้อหาเยอะ
พระ พระไตรปิฎกของพุทธเนี่ยนะครับอันนั้นอันนี้เราไม่ยกว่าของตัวเองดีแต่ว่าเราพูดกันในหลักของความเป็นจริงครับ มีตั้งสี่สิบกว่าเล่มสามสิบหกเล่มของมงกุฎของจุฬาอ่านเข้าใจหมดทุกหน้าทุกกระดาษเลยครับ
ครับ
อืมนี่คือของจริงต้องกล้าพิสูจน์ความจริง
ครับ
อืมถ้าไม่ถ้าไม่กล้าพิสูจน์ความจริงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับอาจารย์
ไม่พิสูจน์ไม่กล้าพิสูจน์ความจริงก็คือคนที่ปกปิดความจริงไง
<laughs> อืม
เมื่อไม่ยอมรับความจริงก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราขึ้นหัวข้อไว้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเราก็จะขมวดมาพูดถึงเรื่องการเมืองการเลือกตั้ง
โอ้โอ้ครับผม อืมครับ
ว่าศาสนาเกี่ยวอะไรกับการเมือง เกี่ยวครับ พระพุทธเจ้าเป็นนักการเมืองที่สง่างาม แล้วก็วางหลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่องผู้ปกครองเอาไว้อย่างดี
อืม
คือผู้ปกครองเนี่ยในศาสนาเนี่ยทางพุทธศาสนาเนี่ย เรายกที่ ทศพิธราชธรรม เพราะทุกคนจะผ่านหูจำง่ายๆก็เอาเอานี่แหละเป็นหลักของผู้ปกครอง
ครับ ครับ
นะแล้วเริ่มต้นข้อแรกคือเกี่ยวกับเรื่องทานใช่ไหมก็คือการให้
ทาน ทานศีลภาวนาของพุทธเรา
อ่า เอาทานแค่ข้อแรกนี่ก็ถือว่ากินขาดและผู้นำที่ดีต้องมีทาน
ใช่
แล้วคนที่มีทานในหัวใจนั่นหมายความว่าเขาต้องมีเมตตา
ครับ
เมื่อมีเมตตาก็คือหมายถึงว่าเขามีศาสนา
มีศาสนา
มีจิตสำนึก ในการที่จะแบ่งปันเพราะนั้นคนที่มีจิตสำนึกในการแบ่งปันให้ทานเมตตาเนี่ยเขาจะไม่โหดร้ายครับ
อืม ครับ
ไม่เบียดเบียน
ครับ
นะเพราะนั้นนักการเมืองนี่ถ้าขาดเรื่องทานแค่ตัวเดียวเนี่ยเป็นอันว่าโอกาสทำชั่วมีสูงเพราะว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไงเสียสละไม่เป็น
อืม ความละโมบโลภมาก
มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าความเสียสละไม่ได้เนี่ยคือโลภะ
ใช่
เมื่อมีความโลภมากเสียสละก็น้อยลง ฉะนั้น เมื่อเรามาถามว่าศาสนาเกี่ยวอะไรกับการเมืองหรือศาสนาเกี่ยวการเมืองอย่างไรก็ต้องบอกว่าเกี่ยว
ครับ
นะในของพุทธนี่ไม่ต้องอธิบายก็ได้นะเพราะโดยส่วนใหญ่คนไทยพุทธรู้กันหมดเราจะเอาของศาสนาอิสลามก็แล้วกัน
ชัดเจน
เพราะเมื่อเร็วๆนี้ได้ไปดูข้อความบทความแล้วก็การเผยแพร่ทางสื่อต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการเมืองของอิสลามหรือของพรรคประชาชาติ ซึ่งมันมินเมแล้วก็อันตราย แล้วมีพฤติกรรมของการที่จะแบ่งแยก หรือสนับสนุนในแนวคิดของการแบ่งแยกดินแดนไทย มีแนวคิดที่ประหลาดคือ จะใช้ภาษามาลายูเป็นภาษาที่สองของราชการ
โอ้โห
แล้วก็จะผลักดันให้เป็นภาษาของอาเซียน
โอ้โห
อันเนี้ยเขาเลยบอก มันผิดปกตินะ เพราะอะไรไหม
ครับ
ทางสามชายแดนภาคใต้ยังไม่สงบ แต่ทุ่มงบพัฒนา
อืม
นั่นหมายความว่าคุณหลอกปาหีคนไทยรัฐบาลไทยมีคนในนี้สมคบคิดที่ต้องการจะผ่านงบของรัฐบาลไอ้ผ่านงบของประชาชน
ครับ
เพราะเงินทั้งหมดไม่ใช่ของเงินของรัฐบาล
ครับอาจารย์
ไม่ใช่เงินของหลวงครับ
อืม
มันเป็นเงินของประชาชนทั้งประเทศที่ให้ไว้หลวงเพื่อไปใช้
อืม
แต่เงินเนี่ยกลับไปตกที่สามชายแดนใต้มากโดยอ้างว่าต้องพัฒนาและไปแก้ปัญหาสามชายแดนใต้ วิธีแก้ปัญหาไม่ใช่เอาไม่ใช่ทุ่มงบไปพัฒนาเพราะสถานการณ์ไม่สงบทุ่มงบไม่ได้ครับ มันต้องปราบปรามก่อน คนเป็นโรค ยังไม่ยังไม่ได้ตรวจโรคเป็นโรคอะไรแต่กลับจ่ายยาไปแล้วเนี่ยถามว่า คนบ้าเท่านั้นที่เขาทำถ้าหมอคือปัญญาอ่อนไม่ได้เรียนแพทย์มาแน่นอน
อืม
ไม่ได้จบคือจับสลากหรือแม่ก็คือยัดเข้าไปเป็นหมอ
ครับ
เพราะฉะนั้นสามชายแดนภาคใต้มันก็เหมือนคนเป็นโรค
ครับ
เมื่อคนเป็นโรควิเคราะห์หรือยังผ่านหมอหรือยังหมอวิเคราะห์หรือยังว่าเป็นโรคอะไร
ครับ
แล้วใครจะเป็นหมอวิเคราะห์โรคได้ก็ไปถามกรมนสิฝ่ายความมั่นคงน่ะคุณเป็นทหารไม่ใช่เหรอ เรียนทหารมาเรียนวิชาการรบ ไม่ใช่เรียนการเจรจาการเจรจาเป็นเรื่องของทูต นั่นหมายถึงว่าฝ่ายปกครองคือทูตต้องไปเจรจาต่างประเทศนั่นคือทูตครับ
อืม
ทูตต้องทำที่เจรจา เพื่อต้องการพันธมิตรแต่ทหารเรียนมาเพื่อฆ่าเพื่อปกป้องประเทศ ทหารไม่ได้เรียนเพื่อฆ่าอย่างเดียวครับทหารเรียนมาเพื่อผดุงความถูกต้องและปกป้องคนดีปกป้องคนที่อ่อนแอ นี่คือหน้าที่ของทหารแต่ทุกวันนี้ทหารอยากเป็นนักการอยากเป็นนักการเมืองบ้างก็มาผันตัวเป็นนักการเมือง
อืม ก็
ก็เลยต้องเอากิ่งคาบของความเป็นทหารซึ่งมีปืนมีกองทัพมาอยู่ด้วยคนเขาก็หวาดระแวงเขาก็กลัว เพราะนั้นต่างชาติเขาไม่ลงทุนหรอกครับกับรัฐบาลที่มาจากทหารแล้วมีปืนแล้วปล้นเข้ามาอย่างเงี้ยเขาไม่อยากลงทุนด้วยเพราะเขากลัวโดนปล้น
อืม ครับ นกนกไม่รู้จักฟ้าปลาไม่รู้จักน้ำทหารไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองไง
เพราะนั้น ครับ เพราะนั้นทหารทำหน้าที่ผิดครับ
<laughs> มันก็เลยเกิดความวุ่นวายครับ
ทหารต้องไปปกป้องประเทศคุณถือปืนแล้วไปยิงศัตรู
อืม อืม นั่นคือหน้าที่
ปรามคนชั่วนั่นคือหน้าที่ไม่ใช่ทหารมานั่งถือปากกาแล้วก็ถือสมุดมาถือไมโครโฟนมานั่งเจรจากับโจร
อืม
เราจะคืนคนดีสู่สังคมหรือเอาโจรกลับบ้าน โดยการเอาฮอไปรับเอาบ้านไปแจกเอาเงินไปให้มีอาชีพ
อืม
แล้วสุดท้ายไอ้พวกนี้ก็ได้รับการฟอกขาวจากรัฐบาลรับรองว่าเป็นคนดีแล้วมันก็ไปทำชั่วต่อก็จับได้ก็มีให้เห็น
อืม
แล้วถามว่าทำยังไงได้ เมื่อรัฐบาลเหมือนมีการจงใจจะเปิดทางให้โจรกลับมาสู่กระบวนการของความ สง่างาม คือฆ่าคนตายไม่ติดคุกนั่นแหละ
อืม
แล้วคนมาอ้างว่าเราจะทำอย่างเงี้ยถือเป็นการแก้ปัญหาได้ เราต้องมีการให้อภัยกันให้อภัยได้ในสำหรับคนหลงผิดแต่ไอ้คนที่ผิดโดยสันดานนี้ให้อภัยไม่ได้กฎหมายต้องลงโทษก็คือจับกุมคุมขังดำเนินคดี ถ้ามีทรัพย์ต้องยึดทรัพย์เข้าแผ่นดินครับ
โจรฆ่าคนมา นับไม่ถ้วน อื้อซ่าไปหมด กลายเป็นผู้หลงผิด
ครับ อ่า
มันต้องออกกฎหมายเด็ดขาดใช่ไหมครับอาจารย์ กฎหมายเด็ดขาดเรียก
ต้องออก คือกฎหมายเขามีอยู่แล้วครับ
แต่แล้วแล้วทำไมไม่บังคับใช้กฎหมายนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ผู้หลงผิดนะครับ มันเป็นโจร
คนที่บังคับใช้กฎหมาย
เป็นเป็นผู้ก่อการร้ายครับอืมมันเป็นผู้ก่อการร้าย
คนที่บังคับใช้กฎหมายเขาไม่ใช้กฎหมาย
มันมีนัยยะอะไรซ่อนเร้นแอบแฝงอยู่หรือเปล่าการทำลักษณะอย่างเนี้ย
เอาก็ลักษณะใครก็ก็ต้องรู้
อืม ครับ
คือนักกฎหมายหรือคนที่มีสมองปัญญาไม่ได้ตาบอดหูหนวกเขารู้ทุกคนแหละ
อืม นี่มันคือ
เมื่อโจรโจรเกิดขึ้นในชุมชนหรือหมู่บ้านตำรวจเป็นหน้าที่จับโจรคนที่ชี้ว่าใครเป็นโจรคือชาวบ้านต้องร่วมกันชี้เบาะแส
ผู้ร้ายนะครับ
ว่าใครเป็นโจรหมู่บ้านไหนเป็นโจร แต่ไอ้บางหมู่บ้านสามแดนใต้โจรทั้งหมู่บ้านเลยเพราะอะไรไหมฆ่าคนตายวิ่งเข้าหมู่บ้านกลับมา
ถ้า ถามไม่รู้เรื่อง
เห็นอยู่หันหลังไวๆเข้าไปเห็นไหมไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
ตาบอดแล้ว ไอ้นี่เขาเรียกว่าสมคบคิด สมคบคิดร่วมกระทำผิดเขาเรียกว่าสมรู้สมสมคบคิดหรือสมรู้สมรู้ร่วมคิดมีความผิด
อ่า ไอ้เรื่องนี้ผมขอเสริมหน่อยนะครับอาจารย์เพราะผมอยู่ภาคใต้มาสิบกว่าปี
ครับ
ลักษณะอย่างเงี้ยผมผมก็เข้าใจนะว่าบางคน อาจารย์พูดมันถูกแต่มันมันถูกไม่หมดนะครับ
ครับ
เรื่องจริง ถ้าเขาพูดความจริงนะครับ
เขาตายใช่ไหม
ตายครับตายตายเนี่ย
อืม อันนี้เราต้องเห็นใจเขาใช่ไหม
เขาฟังเขาฟังผู้นำอย่างเดียวครับ เขาคำสอนเขาไหมครับถ้าคุณออกนอกลู่นอกทางที่เห็น
อ๋อ
อิสลามก็ตายเยอะนะอาจารย์เคยได้ยินไหมครับประเด็นนี้
เข้าใจมีมีมี
ก็เป็นอิสลามกลุ่มนี้นะกลุ่มแค่พูดคำเดียวว่า
เขาเรียกว่าอิสลามสายกลาง
ทำไมต้องไป เอ่อทำไมต้องไปฆ่า คนพุทธก็ด้วย คนพุทธก็ทำอะไรผิด แค่คนพูดคำเดียวนี้อีกไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวคนนั้นนะกลายเป็นศพ
จะจะตาย
เนี่ย นี่คือว่าที่มาของเขาว่าอิสลาม ก็มีโดน
ตายเหมือนกัน
ปืนโดนระเบิดมีตายเหมือนกัน
หมายถึงว่าอิสลามสายกลางที่ไม่เห็นด้วยการรุนแรงพวกนี้
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเข้าข้างรัฐบาลก็ถูกฆ่า
ใช่
ถ้ามาเข้าข้างคนพุทธก็ถูกทำลาย
ถูก
ต้องวางตัวเข้าข้างอิสลามไว้ถึงจะปลอดภัย
ถึงจะอยู่ได้
ถึงอยู่ได้
อืม
นั่นก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอแสดงความเห็นใจกับอิสลามสายกลางที่อยากเป็นคนดีแต่เป็นไม่ได้เพราะว่าสังคมเขาถูกกำหนดโดยผู้นำ
อืม อืม
ที่โหดร้ายรุนแรงและใจดำอำมหิต ทั้งที่บอกว่าเป็นศาสนาสันติแต่กลับปกปิด
อืม
ความผิดเอาไว้เหมือนกับเอาขี้เถ้าไปใส่ไปโปกขี้
ครับ
แล้ววันหนึ่งกินมันก็ออกมาคือการทำช่วยเห็นก็คือการฆ่าคนไทยฆ่าคนอิสลามฆ่าคนเห็นต่างที่ไม่เห็นกับผู้นำ อย่างเนี้ยประเทศถ้าไม่สงบหรอกครับเพราะถ้ามันสงบจริงแก้ได้จริงสิบหก สิบเจ็ดปีที่ผ่านมาสงบไปนานแล้วครับ
อย่างนูริยาสิงหศิรินะที่เป็นคนดังๆอันนี้แขกปาทานนะ
อ่า นี่คือคนคนที่เขารู้
อันนี้ถ้าอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ผมกล้าพูดฟันธงได้ว่า เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อย
จบอันนี้เขาอยู่ทางภาคอีสานเขาก็เลย ปลอดภัยไป
เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ย คนที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงคือผู้นำศาสนา ถ้าของไทยเขาเรียกว่าพระสังฆราช
อืม
รองลงมาคือคณะสงฆ์ รองอีกก็คือเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลและเจ้าอาวาส
ครับ
แล้วทางโลกอ่ะ
<chuckles>
ทางโลกใครเป็นผู้นำ ถ้าการเมืองก็คือในสมัยก่อนเขาเรียกพระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกครองเป็นผู้นำเป็นผู้กุมกฎหมาย
ก็มาครับอืมอืม อืม
เป็นราชาธิปัตย์แต่สองสี่เจ็ดห้าที่ผ่านมาเขาไปปล้นอำนาจพระราชาไปแล้ว เพราะฉะนั้นกษัตริย์ไม่มีอำนาจครับ
ไม่มีอำนาจ
อำนาจปืนอำนาจกองทัพอำนาจการบริหารทั้งหมดมันถูกโอนถ่ายไปที่สภาครับ
ที่สภา
สองสี่เจ็ดห้าเขาทำอย่างนั้นคือปล้นอำนาจจากพระราชา
อืมอยู่กับคณะ อยู่กับคณะราษฎรเรียบร้อยแล้ว
เอาไปใช้แล้วก็จัดคนที่อ้างว่าดีแต่คนของเขาก็คือคนที่ไปปล้นกระชาชามานั่นแหละเอามาเป็นรัฐบาล
เรียกว่าคณะ ครับ ครับ อืม
แล้วก็บริหารบ้านเมืองโดยการใช้อำนาจของกษัตริย์ โดยการเรียกว่าพระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกาพระราชกำหนดทั้งหมดนี้ใช้คำว่าพระหมดเลย
อืม โอ้โห
คนที่ไม่รู้การเมืองไม่รู้กฎหมายก็เข้าใจว่าถ้ามีพระพระขึ้นมาเนี่ยต้องเกี่ยวพระราชาแน่ก็คือพระราชบัญญัติที่ออกมาแต่ละฉบับ ทั้งที่รู้อยู่ว่ามันไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมแต่ก็ยังอนุญาตออกผ่านมาได้ เช่นพรบกิจการฮัจญ์
ครับ
อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นพระราชบัญญัติ เมื่อเป็นพระราชบัญญัติก็คือของกษัตริย์เพราะในนั้นคนที่มีอำนาจจริงๆก็คือ
อืม
รัฐบาลนะครับไม่ใช่กษัตริย์แต่ถ้าเป็นเมื่ออดีตนู่นน่ะใช่กษัตริย์มีอำนาจหลังสองสี่เจ็ดห้ากษัตริย์มีอำนาจครับ
อ้าว
แต่หลังจากสองสี่ห้าขึ้นมาแล้วเนี่ยกษัตริย์ไม่มีอำนาจคนมีอำนาจคือนายกรัฐมนตรี และก็คณะเป็นคนใช้กฎหมายทั้งหมด เพราะฉะนั้นพระราชบัญญัติออกมาได้นี่ไม่ใช่กษัตริย์เห็นชอบนะครับ
อืม
นายกรัฐมนตรีเห็นชอบครับกับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ แต่เขาเขียนเงื่อนไขไว้นิดนึงแหกตาปาหีสับขาหลอกประชาชนให้ให้โง่ๆที่โง่ๆเนี่ยจะเชื่อครับ
อืม
เพราะเรื่องนี้เขาไม่เคยเผยแพร่ทำไมไม่เผยแพร่ก็จะเผยแพร่ไปประชาชนรู้ไง
อืม
แล้วเขาจะใช้เครื่องมือตรงนี้ไม่ได้
อืม
เขาได้พูดเพียงว่าพระราชบัญญัตินี่เป็นเรื่องของพระราชอำนาจแค่นั้นครับ แต่ไม่บอกบริบทหรือเงื่อนไขของคำว่าพระราชบัญญัติว่าอะไรคืออำนาจของกษัตริย์
อืม ครับ อืมอืมอืม
เพราะว่าพระราชบัญญัติเกิดขึ้นเนี่ยประชาชนร้องขอขึ้นไปสสสสเข้าประชุมสภาผ่านประชามตินายกเห็นว่ายังไง
ครับ
ก็ ผ่านประชุมเสร็จปั๊บก็เอาย่อๆนะผ่านการเห็นชอบของสภาเสร็จปั๊บก็ทำหนังสือทูลเกล้า
อืม
ให้พระองค์วินิจฉัยว่าเห็นหรือไม่เห็นด้วย จะแก้ไขหรือไม่แก้ไขถ้าท่านดูแล้ววินิจฉัยว่ามันไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมท่านก็ส่งคืนกลับมาภายในเก้าสิบวันให้มาแก้
อืม อืม
แล้วรัฐบาลก็ต้องมานั่งสุมหัวกันแล้วก็จะแก้หรือไม่แก้ดีแต่ทั้งหมดนี่คือเป็นประชาธิปไตยที่ปล้นเขามาทั้งหมดยกมือให้กันหมดเลยร้อยคนหรือสองร้อยห้าสิบเสียงยกมือให้กันว่า ไม่ต้องแก้เพราะกูพิจารณามาดีแล้วทั้งหมดเนี่ยคือกูได้ประโยชน์
ครับ
สถาบันไม่ได้ประโยชน์ประชาชนไม่ได้ประโยชน์แต่ต้องใช้สถาบันกษัตริย์เป็นข้ออ้าง
ครับ
แต่พวกกูคือสสและรัฐมนตรีเนี่ยได้ประโยชน์ ก็เห็นว่าผ่านเลย แล้วก็ดึงเวลาไว้ให้เกินเก้าสิบวันเพื่อให้เข้าเงื่อนไข
อืม อืม โอ้โห
แล้วก็ประกาศในพระราชอำนาจว่ากษัตริย์เห็นชอบด้วยแล้วถึงแม้ถ้าไม่เห็นชอบแต่ในกฎหมายระบุไว้แล้วว่าเมื่อเกินเก้าสิบวันไว้กลับไปแล้ว
อืม
ก็ให้ประกาศทันทีในพระราชอำนาจนั่นหมายความว่ากษัตริย์ถูกมัดมือชกครับ
อืม
กษัตริย์ไม่เห็นด้วยก็ต้องเห็นด้วยเพราะในนั้นเขามีข้อกฎหมายระบุไว้คือเงื่อนไข ดึงไว้ให้มันเกินเก้าสิบวัน แล้วก็ประกาศในพระราชอำนาจเสมือนว่าท่านเห็นชอบด้วยแล้ว แล้วนี่หรือคือกฎหมายนี่หรือคือความชอบธรรมนี่หรือคือ อ่าพระราชบัญญัติที่ถูกต้องแล้วบอกว่ากษัตริย์เห็นด้วย ไอ้นี่เขาเรียกว่าหลอกทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ครับนี่คือผู้ที่ไม่หวังดีทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์มาแล้วกว่าแปดสิบปีตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมานั่นคือทางนี้มาตลอดครับ
ก็ถึงนี้ก็เก้าสิบเอ็ดปีแล้วปีนี้
เก้าสิบเอ็ดปีเพราะนั้น
ครับ
ประชาชนหรือท่านทั้งหลายจึงได้เห็นว่าทำไมพรบหรือพระราชบัญญัติออกมาเนี่ยมันบ้าบ้าบอบอบ้าบ้าบวมๆแล้วก็ออกได้เช่นพรบกิจการฮัจญ์ ควรจะต้องสังกัดอยู่ที่กรมการปกครองไอ้สมควรที่จะต้องสังกัดอยู่ที่กรมการศาสนา
ครับ
เหมือนกับทุกศาสนาที่เคยมีมานั่นคือถูกต้อง แต่ทำไมมันมี ศาสนาหนึ่งคือศาสนาอิสลามเนี่ยกับอุตริสงสัยไม่ได้กินหมูน่ะก็เลยแตกต่างจากคนอื่นต้องไปกินพวกวัวพวกควายเงี้ยมันก็เลยมีเขาออกมา
อืม
มันเป็นพวกสัตว์ที่มีเขามีเขี้ยวมันดุดันไงใช่ไหม
มัน ดุดัน
อ่าดุดัน
ที่จริงผมไม่ได้มองว่าเขาฉลาดนะแต่ผมมองว่าเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์นะไอ้อันนี้ผมไม่เรียกว่านั้นผมเรียกว่าเป็นกลุ่มกลุ่ม เป็นลัทธิเองกลุ่มความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อแบบผิดๆเชื่อแบบหลงทางนะครับ
พวกนี้น่าสงสารรู้ไหม
น่าสงสารถ้ามองถ้ามองในหลักธรรม